ขอเสียงปกบปืนตอนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสัตรรอมธรรมบุษุดีวิทยาลัยดาวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีครับทุกท่านทางด้านซ้ายแล้ด้านขวาโมสของผมทุกท่ครับ วันนี้สิ่งที่ผมตัดสินใจที่จะขึ้นเวทีปราศัยวใหญ่ในวันนี้ผมอยากชวนให้ทุกท่านมองไปรอบๆเราเห็นอึกสูงเราเห็นสนามกว้างสิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำให้ทุกท่านเห็นประชาชนสร้างกระสาบแต่พวกเขาได้อยู่ในสลัมประชาชนสร้างความมั่งคัง่งแต่พวกเรากับถูกทิ้ง ให้อยู่กับความยากจนประเทศนี้เรามีงบประมาณีละ3 2ล้านล้านบาทต่อปีงบประมาณที่ใช้ดูแลชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งถ้าเราเป็นคนธรรมดาเป็นอาสีอาสาเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นข้าราชการเป็นผู้ใช้แรงงานเป็นชาวนานเราจะได้งบประมาณในการดูแลชีวิตของเราอยู่ที่ ประมาณสอง0 0บาทต่อปีแต่ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่ามีครอบครัวหนึ่งซึ่งได้รับงบประมาณอยู่ปีละ3า0,000ื่นล้านบาทต่อปีสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเหล่อมร้าที่สำคัญสำหรับประเทศนี้สิ่งที่ผมอยากย้ำให้ทุกท่านเห็นภาพประเทศไทยมีสามลักษณะที่สแสดงถึงความอัปลักษณ์ของประเทศนี้ความอัปลักษณ์อย่างที่หนึ่ง นั่นคือการเกิดอัฐประหารบ่อยครั้งเจ็ดปีแปดปีเกิดครั้งหนึ่งเลือกตั้งมาก็ถูกทําการรัฐประหารนี่คือความอัตประรัความเลือมล้ําทางการเมืองมหาศาลที่เกิดขึ้นตั้งพรรคการเมืองมาก็ถูกยุบพรรคเลือกนายกรัฐมน์เอ่ยมาก็ถูกตัดสิทธิ์ย้อนกลับไปในอดีตมีรัฐประหารหลายครั้งนี่คือความอับประรั์อันที่หนึ่งความอับประรอันที่สองคือใจรีบประเพณี อนุรักษ์นิยมเกิดมาเบื่องร้าต่ําสูงการคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์ทั่วทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสวีเดนญี่ปุ่นนอร์เวย์เดนมาร์กแม้กระทั่งประเทศไทยมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นการยืนยันคอนเฟิร์มว่ามนุษย์แตกต่างกันโดยกําเนิดเพราะฉะนั้นการปฏิปรูงสถาบันกษัตริย์จึงเป็นสิ่งที่สําคัญอย่างยิ่งถ้าเราจะพูดถึงความเสมอภาคของมนุษย์โดยกําเนิดที่เท่าเทียมกัน ความอัปรต์อันที่สคือความเดื่อมร้ําทางเศรษฐกิจประเทศไทยไม่ว่าคุณจะเถียงหรือว่าจะไปเอาชุดข้อมูลที่ไหนมาสิ่งหนึ่งที่เราสามารถยืนยันได้เหมือนกันครับพี่น้องคือความเดื่อมร้ำที่เราติดอันดับโลกติดท็อปฟฟห้าอันดับแรกของโลกมาหลายปีติดต่อกันสาเหตุใหญ่อันดับหนึ่งก็คือการที่เราไม่มีรัฒสวัดิการ เรไม่มีสวัสดิการพื้นฐานสมหรับประชาชนที่ทุกคนพึงมีสามอัป,ปรักสามข้อนี้ทุกครับในประเทศอื่นพวกก็พวกไปมีเพียงแค่หนึ่งอัป,ปรักข้อเดียวประชาชนก็ทนไม่ได้แล้วมีเพียงความอัป,ปร,อรักด <ๆ S 2> ้านการเมืองรัฐประหารบ่อยครั้งประชาชนก็ทนไม่ได้มีความอภปรักด้านการอภปรณีเพียงข้อเดียวก็ทนไม่ได้เรืองร้บทางเศรษฐกิจป,ประชาชนก็ทนไม่ได้ แต่ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคนไทยถูกทําให้ยอมจำนนกับ3าอัตลักษณ์สามข้อนี้โดยที่ไม่สามารถตั้งคําถามอะไรได้เลยเพราะว่าอํานาจอันร้นฟ้าของรัฐบาลอํานาจนิยมที่ได้รับการค้าจุนของสถาบันกษัตร์ที่ค้าจุนจารีตประเพณีนี้ไว้อยู่ทําให้เขาต้องยอมจำนอนอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ันครับวันนี้ผมกล่าวสายตาไป ิ่งที่ผมเห็นเห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่อาชีพของผมคือการสอนหนังสือเพื่อทำมาหากินด้วยหัวจิตหัวใจของครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาถูกดำเนินคดีเราก็ไม่พอใจเราก็ไม่สบายใจผมคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งถูกดำเนินคดีตั้งแต่การอ้านคนเอกอะยุจนโอชาตั้งแต่ปีห้าเจห้แเขาเป็นเด็กที่เรียนเก่ง เวียนธรรมศาสตร์เกิดเชื่อสามจุดตทุกท่านครับมองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กเก่งเป็นคนที่รักดีเป็นคนที่มีอนาคตแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาทุกท่านครับเขาเรียนจบในช่วงวิกฤตโควิด COVID 19ไม่สามารถหางานได้หลายบริษัทก็อ้งข้อกล่าวหาว่าการที่เขาถูกหมายถูกตำเนินคดีนี้เขาคือคนไม่ดี เขาคือคนที่ไม่สมคนที่อยู่ในองค์กรในฐานะครูบาอาจารย์ผมมองมาผมก็เศ้าใจผมคุยกับเขาฉันมิดฉันสหายที่มีอุดมการร่วมกัน,กนผมถามเขาตรงๆว่าจริงอยู่เรารับประชาธิปไตยเราต้องการสังคมที่เสมอภาคแต่พวกเราต้นทุนไม่สูงเราวมงเต่ไม่ได้เราผิดข้างไม่ได้นักศึกษาท่านนี้มาจากต่างจังหวัด ฐานะที่บ้านคอดในทางยากจนผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องฝาฟันอะไรบมากมายขนาดไหนกว่าเขาจะเขา้าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร,ร์ได้กว่าเขาจะเรียนจบได้กว่าเขาจะกู้กยศรรแล้วต้องประจานความจนนับคำไม่ถ้วนกว่ากว่าที่เขาจะเรียนจบได้เหมือนกับทุกท่านที่นั่งตรงนี้ครับที่ทุกความเจ็บปวดที่ทุกท่านเห็นผมถามเขาตรงๆว่าแค่คุณเลือกได้อีกครั้ง วันนั้นถ้าเราเงียบแล้วเราอยู่เป็นวันนั้นถ้าเราไม่ตั้งคำถามวันนั้นถ้าเราก้มหัวแล้วก็ยอมต่อ,อผู้มีอำนาจไม่ชูสามนิ้วไม่ประท้วงขอให้เหตุการณ์วันนั้นผ่านไปถ้าเลือกได้อีกครั้งจะทำไหมทุกคนครับสิ่งที่นักศึกษาของผมผมิตรสหายของผมตอบก,กลับมามันเป็นสิ่งที่แทงใจผมมาก จนทำให้ผมต้องขึ้นมาในเวทีวันนี้เพื่อที่จะถ่ายทอสิ่งนี้เขาบอกผมว่าใช่ครับผมมาในครอบครัวที่ยากจนผิดพลาดครั้งหนึ่งชีวิตผมก็อายครอบครัวของผมต้องแบกรับภาระอะไรอีกเยอะถ้าผมไม่สามารถที่จะหางานทําได้ในเวลาสองสามเดือนบ้านผมก็อายชีวิตของผมออกบางมากบางครั้งผมก็เคยคิดเหมือนกัน ว่าการเมืองอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ปลอดภัยเรื่องของคนที่มีเงินที่สามารถออกมาได้แต่อาจารย์เชื่อไหมสำหรับเด็กต้านนอกจนนที่มีความฝันอย่างผมเขาบอกว่าต่อให้ผมเลือได้อีกล้านครั้งผมก็จะต้านเผด็จการอีกครั้งหนึ่งจะต้านอีกครั้งหนึ่งต่อให้ชีวิต จะยแ่งแย่ยากอำบาตขนาดไหนต่อให้เขาจะเกิดมายากจนข้นแข็นขนาดไหนต่อให้ชีวิตเราไม่มีกินไม่มกู้กยงตองอาจารย์ความจนอะไรมากมายต่อให้จะต้องคุกเข่าขอความเมตตากี่ครั้งในชีวิตปกติแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ออกมาสู่กรมิมนคนลทางการเมืองเมื่อต่อสูกทางการเมืองต่อให้อีกล้านครั้งเขาก็จะตัดสินใจเหมือนเดิมทุกท่ั้งครับนี่คือสติหิตนี่คือความฝันของคนรุ่นใหม่ มันเป็นเรื่องน่าละอายมากถ้าเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบที่รุ่นนี้ถ้าเราจะปล่อยให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นต่อไปซ้ําอีกเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับที่พ่อแม่เราบอกสอนเราให้เราอยู่เป็นบอกสอนให้เรายอมจำนนให้เราคุกเข่าคล้องหัวแต่วันนี้ไม่ครับวันนี้คนรุ่นใหม่ต้องยืนขึ้นเมื่อเรายืนขึ้นเราจะเห็นว่าสัตรูของเราตัวเล็กนิดเดียวรักเราดีอัน,นาจ มากมากรขนาดไหนมีศักยภาพมากมายขนาดไหนในการเรียกตั้งคำถามเหล่านี้อีกเรื่องที่ผมอยากเล่าครับเมื่อประมาณเดือนกันยาผมมีโอกาสไปร่วมชุมนุมนะครับวันที่สิบเก้ากันยาผมพบผู้ปกครองนักศึกษาผมเขาเดินเข้ามาและเขาบอกว่าขอบคุณอาจารย์มาก เพราะอาจารย์สอนลูกผมแบบนี้ลูกผมก็เลยมีจิตใจรักและเข้าใจประชาธิปไตยแต่สิ่งที่ผมบอกคุณพ่อคนนั้นครับผมอยากบอกคุณพ่อว่าในนี้มีคุณพ่อคุณแม่มาไหมครับขอเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อยคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายนะครับเราไม่ได้มีเฉพาะเด็กและเยาวชนิ่งที่ผมบอกคุณพ่อของนักศึกษาผมในวันนั้นครับ สิ่งที่ผมบอกไปคุณพ่อครับผมสอนหนังสือผมเจอเด็กเป็นร้อยคนเป็นพันคนในแต่ละปีสอนเสร็จก็มีทั้งก้าวหน้ามีทั้งร้าหลังมีทั้งยืนหยัดมีทั้งค้อมหัวมีทั้งสนใจแล้วก็ไม่สนใจผมเจอเด็กคนหนึ่งเต็มที่ทั้งชีวิตทั้งเทอมก็เพียงแค่ห้าสิบชั่วโมงเท่านั้นนักศึกษาคนไหนเรียนวิชาเรื่องกับผมเยอะก็อาจจะเจอกัน ร้อยหรือร้อยห้าสิบชั่วโมงทั้งชีวิตอาจารย์คนหนึ่งที่เจอนักศึกษาเพียงแค่ร้อยหรือร้อยห้าสิบชั่วโมงทั้งชีวิตหรือเพียงแค่ห้าหรือหกวันถ้าคิดเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันผมไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้หรอกครับเด็กคนนี้ลูกของคนพ่อคนนี้เขารักประชาธิปไตยเขายาืนหยัดก็เพราะคุณพ่อเพราะคุณพ่อเอง เพราะคุณแม่เพราะคุณป้าเพราะคุณยา่าคุณยายนั่นองนี้เพราะว่าทุกคนครับผมเชื่อว่าทุกครอบครัวเราสอนเด็กสอนลูกหลานของเราให้รักความยุติธรรมสอนให้ลูกหลานเรารักความยุติธรรมสอนให้ลูกหลางเขารักของเราปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าสอนให้ลูกหลังของเรายืนหยัดต่อความไม่ถูกต้อง มีครอบครัวไหนนะครับสอนว่าถ้าใครคิดต่างให้โบกอุงแล้วเอาไปผงแม่น้ําขงมีไหมครับผม,มเชื่อว่าไม่มีนมกแต่ครอบครัวที่มีความคิดเป็นฝ่ายขวาเป็นสลิมก็คงไม่เคยสอนลูกว่าลูกถ้าเกิดทะเลาะกับเพื่อนนะให้เอาโบกอุงนั้นเอาเขาไปผงแม่น้ำาขงแล้วฆ่าล้างโครไม่มีครอบครัวไหนสอนแบบนั้นครับดังนั้นสิ่งที่ฉันอยากย้ำอยากย้ำครับ ความดีงามของเยาวชนวันนี้ที่เขาออกมาตั้งคำถามได้ที่เขาออกมาพูดประทวงถามถึงความเสมอภาคได้ก็เพราะความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่เราส่งต่อความฝันความหวังที่เรามีมาก่อนหน้านี้ทุกท่านครับในประเด็นท้ายที่ผมอยากจะฝากถึงทุกคนอีกนะครับประเทศนี้นอกจากสามอัรรักษ์ที่เราประชิญอยู่ มีอยู่4เสาที่ค้ำยันความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยเสาตัวที่หนึ่งคือความยากจนความปราะบางทางเศรษฐกิจทุกท่านครับครัวเรือนไทยรายได้เฉลี่ออยเลี้ยงดูสามชีวิตคิดแล้วอยู่ที่2 0พ0 0บาทต่อเดือนนี่คือสิ่งที่คนไทยครอบครัวหนึ่งมีแต่ว่าค่าใช้จ่าย ต่อหนึ่งครอบครัวสามชีวิตคำนวณมาครับจากหน่วยงานที่เป็นทางการบอกว่าต้องชีวิตหนึ่งเก้าบาทคิดแล้วคือ27,000บาทต่อเดือนนั่นหมายความว่ามีครอบครัวไทยกว่า60%ที่เกิดมาติดลบตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายไม่สามารถปืมตาอ้าปากได้แม้แต่วันเดียว พท่ท่านจําได้นะครับวันที่30เมษายน2563วันที่ฝนตกเทกระหน่ำในฤดูร้อนมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งชื่อว่าปลายฝนปลายฝนเป็นผู้ชายแรงงานที่จังหวัดฉะเชิงเซาปลายฝนอาย,ยุ19ปีเหมือนกับพี่น้องเยาวชนของราทีอยู่ตรงนี้ปลายฝนอาย,ยุ19ปีมีลูกหนึ่งคนปลายฝนปิดชีวิตของตัวเองด้วยการผูกคอฆ่าตัวตาย และในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีปลายฝนคนเดียวเราอาจจะพอใจที่จะอธิบายได้ว่าปลายฝนอาจจะมีความผิดปกติไปบ,บางอย่างเราจะพอใจที่จะอธิบายได้ว่าปลายฝนไม่พอเพียงปลายฝนไม่รู้จักออมทําไมไม่สามารถเอาเหาเงินไปต่างๆมาหาเลี้ยงดูจ่ายค่าขนมลูกแต่ลองคิดกับการสครับทุกท่านชีวิตของคนอาย,ยุ19 ที่ต้องปิดชีวิตตัวเองเขาต้องสิ้นหวังขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การปกครองของรัฐบาลนายประยุทธ์จันโอชาครับนี่คือความเบาบางอย่างสสนสาหัสเด็กล้ตายครับเล้ยงดูเด็กหนึ่งคนศูนยถึงสิปีใช้เงิน1นล้านสองแสนบาทไม่มีครอบครัวไหนหรอกครับมีไม่กี่ครอบครัวที่เคยจับเงินล้านนี่คือความเบาบางที่มเกิดขึ้น ในชีวิตของความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจประเทศนี้ครับเราบอกว่าได้เลือกงานไม่ยากจนแต่ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่าคนที่ทํางานหนักที่สุดในประเทศนี้ก็คือพี่น้องเสื้อแดงที่มาอยู่ตรงนี้ผู้คนยากจนมหาศาลายงานนอกระบบคนขายน้ำเต้ากู้คนขายข้าวมันไก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องในโรงงานอุตสาหกรรม สร้างประเทศนี้ขึ้นมาทำงานสัปดาห์หนึ่ง50 60 70ชั่วโมงต่อสัปดาห์คนที่รวยที่สุดในประเทศนี้ทำงานสัปดาห์้กี่ชั่วโมงคนที่รวยที่สุดในประเทศนี้อย่าว่าแต่สัปดาห์กี่ชั่วโมงเลยปีมันทำงานกี่ชั่วโมงถึงได้มัง่งคั่งมากมายมหาศาลขนาดนี้่าี่น้อง ผู้ใช้แรงงานทำงาน 5, 0 60ิ0หชั่วโมงอยู่กับความยากจนสร้างปราสาทแต่ได้อยู่ในสดัอย่างที่ผมได้กล่าวมาสร้างความมั่งคั่งแต่คนทิดว่วความยากจนพอยากจนสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับพี่น้องคือความไร้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มนุษย์ถูกแบ่งลำดับชั้นด้วยสวัสดิการมีเงินก็สามารถจ่ายโรงเรียนที่แพงได้ซื้อโรงพยาบาลเลยก็ยังได้แต่ไม่สามารถ ที่จะทําให้กําแพงของประเทศนี้เตีย้ยลงมนุษย์ถูกแบ่งชนชั้นกันประเทศไทยครั้งหนึ่งเคยบอกว่าความเหลื่อมล้ําเป็นสิ่งที่เป็นปกติธรรมดาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เกิดมาอย่างไรก็ต้องตายแบบนั้นแต่เชื่อไหมครับเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วมีนโยบายหนึ่งที่เราเคยบอกว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้นโยบายที่จะทําให้เท่าแก่ร้านทองเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานคนเข็นผักเอตบาทสามารถที่จะรักษาพยาบาลฟรีท่วหน้าทั่วกันได้ใช่ครับผมกำลังพูดถึงกัประกันสุขภาพท่วนหน้าที่ชนชั้นนำเคยบอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่กับประกันสุขภาพท่วหน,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 วน,ห,น,นวหน้านี้ทำให้คนสามารถอติตาแลอาบปากได้ทำให้คนไม่ต้องขายตัวขายนาเพื่อที่จะมารักษาพ่อแม่เมื่อเป็นมะเร็งสิ่งเหล่านี้คืนศักิศีความเป็นมนุษย์ แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก,กว่าเจ็ปีความเอือมล้ํามากมายกลุ่มทุนมั่งคั่งขึ้นมหาศาลแต่คนส่วนมากกลับถูกทิ้งอยู่กับความยากจนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ถูกทําลายไม่ซ้ําไปกว่านั้นสิ่งที่เราเห็นคือเสรีภาพทางการเมืองก็สูญหายและสิ่งที่เราอยากจะย้ําสุดท้ายในวันนี้ประเทศไทยแทบไมไ่ต่างจากการเลิกทาสเลิกไเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเลย ถ้าคุณเกิดมาอยู่ในครอบครัวชนชั้นกลางระดับบนหรือว่าชนชั้นสูงคุณก็สามารถที่จะตามหาความหมายในจักรวาลได้แต่ถ้าคุณเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ยากจนต่อให้รักดีแค่ไหนก็ได้แค่ทำงานเซเว่นทำงานให้เจ้าสัวมันมั่งคั่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นคนเราถูกกักขังด้วยชาติกำเนิดมีสิ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะทําให้ความรวยและความจนโดยกําเนิดของเราเป็นโมฆะได้นั่นคือการสร้างรัฐสวัสดิการทั่วหน้าครบวงจรรัฐสวัสดิการทั่วหน้าครบวงจรครับพี่น้องขรอเสนอน,นี้ไม่ได้เป็นข้อบเหนอที่ใหม่ดีดพนมยงเคยเสนอเมื่อปี2475แต่รัชกาลที่7บอกว่าประเทศไทยเราไม่เคยมีคนต้องอดตายคนอดตาย มีแค่คนที่ไม่สามารถอ้าปากได้แม้แต่สุนัขจรจัดเข้าไปในวัดก็ยังสามารถที่จะไปขอข้าวค้ากินได้เพราะฉะนั้นไม่จําเป็นต้องจะต้องมีรัฐสวัสิการข้อเสนอของปอดีพนมยงง่ายมากครับพี่น้องจากคันมานดาถึงเชิงตะกรให้ทุกคนปลอดภัยวันนั้นเสนอให้ประชาชนทุกคนมีเงินเดือนเดือนละ20บาทเทียบเป็นเงินไทยปัจจุบันคือ4,000บาท ทุกท่านครับขอ้เอเสนอนี้ในทางสากลเขาเรียกว่า Universal Basic Income เงินเดือนพื้นฐานทั่วหน้าซึ่งเป็นขอ้อเสนอที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกปัจจุบันที่รัฐบาลฟินแลนด์กำลังทดกองอยู่หลายประเทศทดกรองอยู่แต่ไทยเสนอเมื่อ80กว่าปีก่อนแอ่ชนชั้นลำไทยไม่ต้องการครับเขาต้องการให้เราเป็นเศษดินเป็นถงผู้ดีดินชัวาา่วนาอาตูไม่สามารถกนินได้ จากดิ้นถึงฟ้าให้เขาได้ยินว่าชีวิต,วตของพวกเราเราสร้างความมั่นคังในประเทศนี้แต่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยเราขอคำเดียวคำสุดครับรัฐสวัสิการเงินจากบาทแรกถึงบาทสุดท้ายของประเทศนี้ต้องเอามาบรรจุพยาบาลไม่ใช่นายพลเอามามดี้นดู ครอบครัว20ครานครอบครัวไม่ใช่หนึ่งครอบครัวต้องการโรงเรียนอนุบาลต้องการรถเมล์ไม่ใช่เรือดำน้ำเรือิ่งอื่นใดครับเราต้องการประชาธิปไตยหาใช่เผด็จการครับพี่น้องครบอบครัวแม่พนม